คิดว่าพุฒจุ๋ยจะได้ลูกชายหรือลูกสาวครับ ลูกชาย ลูกสาว
อาจุย ผู้หญิง
แล้วเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชาย ว่าเป็นผู้หญิง
ชัวร์ปะ
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์
เอ้า
หญิงค่ะตื่นเต้นมากๆอยากลืมสุดๆเลยอยากไปดูแล
ได้ลูกสาวแน่นอน
ผู้หญิง
แต่แอบถามผู้ชาย
จริงเหรอ
รู้เลยและมั่นใจมาก ต้องเป็นลูกสาวค่ะ
ถ้าผู้ชายให้ส่งเสียงหนึ่งที โอเค ผู้ชายค่ะ
ผู้หญิงจู
ถ้ามึงว่าผู้หญิงกูว่าผู้ชาย
ผู้ชาย
ท้องกลมมนลูกสาวแน่นอนชัวร์ 100% ครับ
จะบ้าเหรอใหญ่พูดมันจะต้องได้ลูกชาย
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็ดูพี่น้องมาสิมีผู้หญิงอะไรบ้านมันอ่ะ มีแต่ผู้ชายหมดเลย
ตามพี่มดแล้วกันเพราะหนูคิดว่าก็น่าจะเป็นผู้ชายเหมือนกัน
ลูกสาวค่ะ
ลูกสาวครับ
เป็นอะไรก็พร้อมต้อนรับเสมอนะคะ แต่ว่าลึกๆอยากให้เป็นหญิง
ลูกสาวผมว่าผู้ชาย
ผู้ชายแต่ว่าผู้ชาย
อ๋อเรียบร้อย
เหมือนพี่มด
ไม่ก็ผู้ชายครับ
เฮ้ย
ลูกสาวไม่ลูกสาวก็ลูกชาย
ลูกชายค่ะ
คิดว่าน่าจะเป็นผู้หญิงครับ ผู้ชายครับ
เป็นเด็กผู้หญิงค่ะ
ผู้ชายครับ
ได้ลูกชายแน่นอน
ผู้หญิงแน่ๆเลยค่ะ
ขอเดาว่าน่าจะได้ลูกชาย
ผู้ชายครับ
This is a boy.
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีคุณแม่ด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน นานๆที่จะอาบน้ำตอนเช้าไง
น้ำ
ประหยัดน้ำแล้วก็ไม่ต้องแบบเคลื่อนไหวเยอะไง ขี้เกียจ
หลังจากที่เราออกไป 2 คลิปเนาะแล้วก็รู้สึกว่ามีคนที่มีบุตรยาก
เขามาคอมเมนต์แบบถล่มทลายมากๆเลย แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราตัดสินใจถูกแล้วที่เราแบบทำคลิปออกมาแล้วเล่าให้ฟังอย่างละเอียด แล้วมันเหมือนมันสร้างกำลังใจให้กับใครหลาย ๆ คน บางคนบอกว่าเนี่ยเหมือนได้ฟังเราก็เหมือนกลับมาฮึดสู้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ท้อใจไปแล้วนะคะ บางคนก็แบบว่ามีลักษณะเหมือนค่า AMH เนี่ยเท่ากับจุ๋ยเลย แล้วเขาทำมาแบบคือนานมากๆ
ในคอมเมนต์แบบเยอะมากเลยวันนี้ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเฉลยว่า PJ น้อยของเรา
เฉลยแล้วจริงเหรอ เฉลยแล้วเหรอ
ก็ตามที่สัญญาไงว่า
เดือนเกิดเดือนเกิด
เดือนเกิดก็จะเฉลยว่าเพศอะไร เพราะว่าตอนนี้เวลาไปไหนก็แล้วแต่คนจะถามเยอะมากเลย
เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าจะแอบบอกท้ายคลิปหรือเปล่า
โอเค
แต่เรามาดูคอมเมนต์ก่อนดีกว่า
ขออนุญาตเอาคอมเมนต์นี้มาอ่านเป็นคอมเมนต์แรกเลยตอนนั่งไล่อ่านคอมเมนต์แล้วมาสะดุดที่คอมเมนต์นี้นะครับเขาบอกว่าเหมือนดูละครฝันเฟื่องภาคต่อเลยค่ะ อารมณ์เหมือนเวลาดูละครที่ถึงตอนจบเราจะคิดเสมอว่า แล้วหลังจากเนี้ยตัวละครในเรื่องเนี่ยเขาจะเป็นยังไงกันต่อเขาบอกว่าเนี่ยแล้วพี่พุฒกับพี่จุ๋ยอ่ะก็มาเดินเรื่องกันต่อในชีวิตจริง ซึ่งมันฟินมากๆเลยค่ะ ยินดีต้อนรับน้องน้อยของว่าที่คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะแฮชแท็ ฝันเฟื่องภาคต่อเพลงคนในฝันเด้งขึ้นมาในหัวเลยอะพออ่านข้อความเนี้ย
จริงๆแล้วอะเราเล่าให้ฟัง EP ที่แล้วใช่ไหมว่าเราฝันถึงเด็กนี่ไงคนในฝันอะเป็นเพลงที่แบบตรงนะลูกเราคือคนในฝัน
คนในฝันจริงๆแล้วก็มันเป็นละครเรื่องแรกด้วยครับที่ผมอะได้มาเจอกับจุ๋ย
ค่ะ
แล้วก็ต้องขอบคุณพี่เจี๊ยบโสภิตนภาด้วยที่เป็นคนให้โอกาสพุทธได้มาร่วมงานกับจุ๋ยไม่รู้ว่าชีวิตจะมาบรรจบกันหรือเปล่า
พี่เจี๊ยบเลือกนานด้วยนะ
เจี๊ยบเลือกนานด้วย <laughs> ตอนนั้นเขาดังมากจากสายน้ำผึ้งโอ้โหกวาดรางวัลคนด่าทั่วบ้านทั่วเมืองคนชมทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วเราก็แบบ
คนด่าด้วย
วันนี้นะครับจากวันที่มันเป็นฝันแล้วก็ได้มาเป็นแฟนกันได้มาเรียนรู้ได้มาตัดสินใจว่าเราจะใช้ชีวิตคู่กับคนนี้ชื่อเสียงเราอาจจะโด่งดังน้อยลงงานเราอาจจะโด่งดังน้อยลงอะไรไม่รู้ผมไม่สนนะแต่ว่าผมอะคิดแค่ว่าถ้าผมพลาดจากผู้หญิงคนนี้ไปผมไม่รู้ว่าผมจะเจอคนที่ดีกว่านี้หรือเปล่า
จากฝัน ก็กลายเป็นมากกว่าฝัน ฝันกลายเป็นจริงขึ้นมา เมื่อในเวลานี้มีเธอทั้งคน
อันนี้คือพูดบ่อยมากทั้งในงานแต่งงานหรือว่าเวลา
จริงเหรอคุณพ่อ
สัมภาษณ์อะไรก็แล้วแต่
จริงเหรอคุณพ่อ
วันนี้ข้อความนี้ก็เลยแบบรู้สึกว่าทัชใจผมมากเลยนะครับก็เลยขออนุญาตหยิบออกมาแล้วก็ในคลิปนี้ก็อาจจะขออนุญาตใช้เพลงคนในฝันนะครับซึ่งเป็นเพลงประกอบละคร
เขาจะเก็บค่าลิขสิทธิ์
ของเรานี่แหละอย่าเก็บเลยครับ <laughs> ข้อความนี้ยาวมาก
ยาวมากคุณพิชยดานะคะบอกว่ายินดีกับความสำเร็จของเราอะไรเงี้ยทำแล้วเขาก็บอกว่าขอบคุณมากที่ทำคลิปออกมาแล้วทำให้เขามีกำลังใจในการรักษามากขึ้นตอนท้องก็คุยกับคุณสามีว่าถ้าไม่มีลูกก็อยู่ด้วยกันสองคนตายายเหมือนเราเลยเชื่อว่าหลายๆคู่ที่กำลังเข้าสู่การรักษาแบบผู้มีบุตรยากเนี่ยก็ต้องมีอารมณ์ท้อเหมือนกันจริงๆมันเป็นกระบวนการแห่งการคาดหวังนะคะแล้วก็บางคนเกือบ10 ปีนะแม้แต่เคสจุ๋ยเขาก็รู้ว่าเคสจุ๋ยเป็นเคสที่ยากนะคะเป็นกลุ่มที่มีบุตรยากมากๆ
ฟังข้อความแล้วหมองตรงอ่านเราก็มีน้ำตาซึมเหมือนกันคำพูดทุกคำพูดมันคือคำพูดที่เราเคยพูดกันไปหมดแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะแล้วบางคนอาจจะแบบอาจจะไม่ได้ใส่ครั้งเดียวแล้วติดอาจจะหลายครั้งรวมถึงมีภาวะแท้งด้วยอะไรเงี้ยค่ะเราเลยแบบรู้สึกว่าการที่เราทำคลิปแบบนี้มาแล้วมันสามารถสร้างกำลังใจให้กับหลายๆบ้านหลายๆครอบครัวได้เนี่ยอยากให้ทุกคนมีกำลังใจจริงๆ
คุณว่านสิรินะครับบอกว่าดูคลิปช่วงแรกๆดีใจยิ้มตามไปด้วยเลยช่วงหลังๆนี่เริ่มร้องไห้น้ำตาซึมหลายรอบขอบคุณที่พยายามอดทนกันทั้งคู่ step ต่อไปคือขอให้น้องสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะคะคุณแม่นอนกลางวันด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ฟังเพลงที่ชอบ
คุณแม่นอนวันละ12 ชั่วโมง
นอนเยอะมากคุณพ่อไปทำงานกลับมาคุณแม่ยังไม่ตื่นเลยบางวันอ่ะยินดีกับทั้งคู่มากๆและทั้งคู่มาตลอดค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คนนี้ก็บอกว่า
อันนี้มา confirm ว่าอาจารย์พิทักษ์มือเทพจริงๆนะบอกยินดีด้วยได้ลูกสาวจากอาจารย์พิทักษ์เหมือนกันค่ะ
อุ้ยได้ลูกสาว ของเราลูกสาวหรือลูกชายฮะ
อ้าว
ยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ ติดตามข่าวแล้วก็ลุ้นมาโดยตลอดค่ะ ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรง รอติดตามแล้วก็อัปเดตนะ
ค่ะอันนี้คุณจ้าจ๋ามาจากเยอรมันเลยนะ
เยอรมันนะครับ
ค่ะ
ยินดีแล้วก็ดีใจกับทั้งคู่ รักแล้วก็ติดตามคอยเป็นกำลังใจให้วันนี้ได้ทราบข่าวดีว่า PJ น้อยมาแล้ว กรี๊ดเลยค่ะ รู้ว่าทั้งคู่รอมานาน พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้น้องมา ขอให้แม่จุ๋ยแล้วก็ PJ น้อย สุขภาพแข็งแรงทั้งคู่นะคะ
คือมีหลายคนมากๆเลยนะคะ ที่บอกว่าพอเราแบบประกาศไปว่าเรามีลูกเนี่ยแล้วเขาแบบดีใจเหมือนเป็นลูกตัวเอง เหมือนรับเราไปเป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัวของทุกคนทั้งๆที่เราไม่เคยเจอหน้ากันเลย
ว่าไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจอเพื่อนในวงการทุกคนก็จะแบบอุ๊ยยินดีด้วยนะ
ล้นกับคู่เรามานานมาก
ดีใจุด้วยมากๆเลยลุ้นกับคู่เรามานานมากจริงๆซึ่งก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็บอกว่ายินดีด้วยจริงๆค่ะติดตามทั้งคู่มาตั้งแต่ดูฝันเฟื่อง
นะยังดูคุณวีคุณมนวนไปวนมาถึงปัจจุบัน
แฟนละคร
แล้วก็มีจังหวะหัวใจในสะอาดนะคะ ที่พี่สองคนทำไว้ดีมาก
ครับ
ดีใจจริงๆค่ะ แล้วก็อยากรู้ว่าพีเจน้อยเนี่ยจะหน้าตาเหมือนใคร เอาล่ะ หน้าตาเหมือนใคร คุณกิ๊กบอกว่ายินดีด้วยมากๆ พวกเราเป็นหนึ่งในแม่ที่มีลูกยากเหมือนกัน เข้าใจความรู้สึกคุณจุ๋ยมากๆ ของเราใช้เวลาถึง 8 ปีนะคะ แล้วก็ขอให้พีเจน้อยเนี่ยคลอดมาสมบูรณ์แข็งแรงสมที่คุณพ่อคุณแม่หวังแล้วก็พยายามมาตลอด โอ้โห คุณแม่แบบสู้ไม่ถอยอะไม่ยอมแพ้นะคะ ดีใจด้วยเหมือนกันที่คุณกิ๊กประสบความสำเร็จนะคะ
ครับ
พยายามมีลูกมา 6 ปี ทำ IVF มา 7 รอบ ทำ 5 รอบที่อเมริกา
โอ้
2 รอบที่เมืองไทย จนพี่ถอดใจ ตัดสินใจว่าจะเลิกทุกอย่าง กำลังส่งเอกสารไปขอ adoption ก็คือเด็กที่อเมริกาแล้วในที่สุดพี่ก็ท้องเองตามธรรมชาติเฉย ตอนนี้ลูกสาว 10 ขวบแล้วโอ้ยนี่โชคดีมากๆเลยัค่ะ
โอ้ยยินดีด้วยนะคร บยินดีด้วย
ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับกำลังใจแล้วก็ยินดีด้วยที่มีธรรมชาตินะคะก็คือเขาพร้อมมาแล้วแหละนะคะ
อ่าฮะ
ก็เลยมาเกิดกับ
ข้อความนี้ก็น่ารักนะครับบอกว่ายินดีด้วยจริงๆเลยค่ะลุ้นกับน้องทั้งสองมาตลอดไม่เคยขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คนไกลตัวมาก่อนเลยแต่ว่าขอให้น้องทั้งสองคนเนี่ยประสบความสำเร็จดีใจจริงๆขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้น้องก็ยังไม่มาคนรอบข้างก็กดดันทุกวัน คือจริงๆแล้วว่าคนรอบข้างอ่ะเขาหวังดีนั่นแหละค่ะ คือเขาเหมือนเราสองคนพยายามมาถามว่ามีหรือยังมีหรือยัง แต่ว่าสำหรับแม่ๆบางท่านอ่ะลองเปลี่ยนความกดดันให้เป็นเหมือนพลังใจแล้วกันเนาะเพราะจุ๋ยเองจุ๋ยก็พยายามเปลี่ยนคำถามเหล่านั้น
ครับ
เป็นกำลังใจเหมือนกันค่ะ
คนนี้ก็บอกว่ายินดีด้วยนะคะดีใจด้วยมากๆค่ะเข้าใจความรู้สึกของคุณจุ๋ยคุณพุทธดีเลยค่ะเพราะว่าเคยผ่านมาแล้วเหมือนกันกระตุ้นมา6ครั้งไม่เคยถึง Day 5 เลยนะครับเปลี่ยนหมอมา3ที่แล้วในวงเล็บหมอที่อเมริกายอมรับว่าหมอไทยเก่งจริงๆแต่ก็จะสู้ต่อไปค่ะ
เพื่อนจุ๋ยอยู่อังกฤษนะ
อ่าฮะ
กลับมาทำเพราะว่าที่นู่นน่าจะค่าใช้จ่ายแพงกว่าที่นี่ด้วย ก็หลายๆอย่างก็หมอไทยเราก็เก่ง
ครับอ่ะอันนี้ก็บอกว่า
มีคนบอกว่านั่งดูไปแล้วก็น้ำตาไหลเลยเข้าใจพี่จุ๋ยเราก็เป็นคนที่มีลูกยากเหมือนกันพยายามทุกอย่างแล้วเป็นคนทำงานหนักมีความเครียดดูคลิปนี้แล้วมีกำลังใจยินดีกับพี่ทั้งสองด้วยนะคะคือบางทีมันเครียดไม่รู้ตัวเราก็ต้องหยุดเล่นละครไปเลยนะเพราะว่าเล่นซีนอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความเครียดอยู่ได้ก็จะเข้าใจคนที่ทำงานหนักแล้วคนที่เต็มที่กับงานแล้วคนที่จริงจังกับงานอะไรเงี้ยมันก็จะมีความเครียดได้ง่ายเหมือนกัน
ครับ
ก็ต้องลด
มันเหมือนง่ายนะแต่พอจริงๆแล้วคือมันยากแต่ว่าเราก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนจริงๆคุณอภิกัลยาบอกว่า ตอนนี้ก็กำลังจะไปทำ ICSI กับอาจารย์พิทักษ์เหมือนกันในเดือนหน้านี้ก็คือน่าจะเดือนกรกฎาคมนี่แหละ
ค่ะ
นะครับเราสองคนทำ ICSI มาแล้วจากแคนาดา1ครั้งแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จเราสองคนดูวิดีโอนี้แล้วมีกำลังใจมากๆในการไปทำครั้งนี้ขอบคุณที่แชร์ประสบการณ์ดีๆแล้วก็ยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จนะคะ
ขอให้สำเร็จไม่ใช่ลูกศิษย์เขาเรียกว่าคนไข้อาจารย์พิทักษ์เยอะมากยินดีด้วยค่ะพี่จุ๋ยอาจารย์พิทักษ์คือที่สุดของประเทศแล้วค่ะทางด้านนี้
คนไข้ โอ้อาจารย์พิทักษ์ได้รับการแบบ
ต้องจองคิวนะคิวแน่นมากๆนะครับสำหรับใครที่เป็นคู่ที่มีบุตรยากของผมนี่ก็ต้องแบบขอกองละครกราบอ้อนวอนแทบจะทุกเดือนอ่ะขอออกหน่อยได้ไหมครับแล้วเดี๋ยวแวบมาประมาณ2ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวจะรีบกลับมาถ่ายให้ต่ออะไรเงี้ยเป็นแบบนี้บ่อยมากขอบคุณผู้จัดหลายๆท่านด้วยนะครับ
ชื่นชมนะ ใช่ค่ะ หน่อย
ข้อความนี้บอกว่าน่าจะได้ลูกหญิงเพราะว่าแม่สวยขึ้นหน้าตาสดใส
หญิง วิปสกินด้วยจ้ะ
วิปสกินใช้อยู่แล้ว
ใช่อยู่แล้ว
คนตั้งครรภ์อะไรใช้ได้หมดไม่มีปัญหา
ใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้ทำเองรู้อยู่แล้วว่าสารสกัดครีมหรือเซรั่มของสกินเนี่ยไม่ได้มีสารที่เป็นอันตรายต่อคุณแม่ที่ตั้งครรภ์
อ่าฮะ ไปซื้อได้แอดวิปสกินนะหรือว่าตัวแทนแวะขายของนิดนึง
ใช่ค่ะเอามาเป็นค่านมลูก
อ่าฮะ แล้วถ้าเป็นลูกชายลักษณะคุณแม่จะเป็นยังไงถ้าเป็นผู้ชายอ่ะ
อ๋อไม่ อันนี้เดี๋ยว จะให้นมด้วยตัวเอง ไม่รู้จุ๋ยก็เห็นคนที่ท้องลูกชายก็สวยจะแย่พี่สีลิต้าอย่างเงี้ยน้องกวินก็สวยมากคุณก้อยรัชวินก็น่ารักมากตอนที่ท้องน้องทะเลจุ๋ยก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นทฤษฎีมันยังไงอะไรเงี้ยแต่เราก็เห็นเขาสวยมากๆอ่ะ
อืม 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 ข้อความนี้บอกว่าเป็นภาวะรังไข่เสื่อมแบบคุณจุ๋ยเลยอายุเท่าคุณจุ๋ยด้วยหาหมอมา5ปีจนหมอเนี่ยขอยุติการรักษาแล้วฟังเคสคุณจุ๋ยเข้าใจความรู้สึกมากๆแล้วก็ทำให้เรามีกำลังใจฮึดขึ้นมาที่จะมีลูกอีกครั้งหนึ่งสู้เว้ยมาก
อืม หุย อยากให้สู้มากเลยถ้าไหวนะคะถ้าไหวอยากให้กำลังใจและอยากให้สู้มากๆเพราะว่าภาวะรังไข่เสื่อมของจุ๋ยเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่เป็นตัวเลขที่แบบน้อยกว่า
อ่าฮะ
0.01 อ่ะหมายความว่ามันจะไปศูนย์อยู่แล้วอะค่ะ
ครับ
ยังมีโอกาสในวันนี้แถมค่า FSH ก็ปี๊ดขึ้นไปจริงๆแล้วมันเท่าที่จำได้มันเคยปีนไปถึง36มันมีช่วงที่จุ๋ยกินอิ่มนอนหลับกินโปรตีนครบกินผักผลไม้ครบนะคะพอมาเข้าสู่กระบวนการแล้วเข้าไปตรวจอีกทีนึงอะมันมีลดลงมาได้นิดนึงด้วยนะ
อือฮึ
ถ้ายังไม่ถอดใจไปหรือว่าเหมือนกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ยังมีอยู่เนี่ยก็แบบ อยากให้สำเร็จมากๆเลยเพราะว่ามาด้วยภาวะรังไข่เสื่อมเหมือนกัน สรุปให้ฟังอีกทีนึงมีคนบอกว่า อยากให้รีวิวให้ฟังเริ่มแรกเลยอะค่ะจุ๋ยไม่เคยรู้ตัวเลยว่าตัวเองเป็นคนมีบุตรยากเหมือนตามตรวจในสูตินารีเวชอย่างเงี้ยทุกๆปีอยู่แล้วนะคะเพื่อดูแลตัวเองอยู่แล้วดูแลสุขภาพจุ๋ยถือว่ามันเป็นทรายที่เป็นความโชคดีอย่างหนึ่งตอนที่ประจำเดือนไม่มาเนี่ยมันเลยทำให้เราอะเหมือนหาคำตอบว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นหรืออยากมีลูกแล้วทำไมประจำเดือนไม่มาแต่ไม่ท้องตรวจแบบละเอียดอีกรอบหนึ่งนะคะเลยทำให้รู้ว่าภาวะตอนนั้นเนี่ยกำลังจะเป็นภาวะรังไข่เสื่อมก่อนวัยแล้วปล่อยธรรมชาติมาเป็นปีแล้วนะคะทำ IUI มาถึง4 ครั้ง
สี่ครั้งประมาณ
ก็คือมันเป็นจำนวนที่เยอะเกินไปแล้วสำหรับการทำ IUI ก็เลยปรึกษาคุณหมอนะคะเคยกระตุ้นด้วยยาบางตัวแล้วมัน
ไม่ขึ้น
ไม่อาจจะไม่เหมาะกับร่างกายของเราอันนี้คือจุ๋ยทำของอาจารย์พิทักษ์ที่ GFC เนี่ยเป็นที่ที่2พอมาเจออาจารย์พิทักษ์ปุ๊บอาจารย์เห็นค่าตัวเลขอาจารย์บอกว่าขอเปลี่ยนยาพอเปลี่ยนยาเป็นตัวนี้ปุ๊บไข่มันตอบสนองคือมันมีการเจริญเติบโตดีซึ่งในการพยายามเนี่ยมันคือ2ฝ่ายทั้งชายและหญิงดังนั้นคุณพ่อก็จะต้องบำรุงร่างกายของตัวเองออกกำลังกายให้พอเหมาะพอสม
ไม่เยอะเกินไป
ใช่ค่ะก็คุณพ่อเองก็ต้องเติมโปรตีนนอนให้เพียงพออะไรเงี้ยมันดีเลยนะที่เราจะร่วมมือคุณหมอและช่วยคุณหมอไปด้วยอีก 50% ก็เพื่อที่จะให้ตรงนี้คือแข็งแรงและพร้อมที่สุดในการที่เวลาที่เราได้ตัวอ่อนมาแล้วเราก็จะพร้อมแบบใส่ตัวอ่อนจริงๆมันเยอะเหมือนกันนะพอเก็บไข่ได้แล้วเนี่ยก็ต้องมาผสมกับเชื้อของคุณพ่อปฏิสนธิเราเคยเจออย่างนี้ด้วยนะปฏิสนธิแต่กลายเป็น3นิวเคลียสขนาดปฏิสนธิแล้วยังจะมีความผิดปกตินะแต่พอปฏิสนธิก็ต้องรอแบบจะเป็น blastocyst หรือเปล่า blastocyst คือระยะที่พร้อมเอาเข้ากลับไปในร่างกายของคุณแม่
ก็คือเอาไปฝังนั่นแหละ
ก็คือทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่มันลุ้นกันมาเรื่อยๆมีความหวังมีความท้อมีอะไรกันมาเรื่อยๆแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะก็ ประสบความสำเร็จข้อความที่ถามว่าราคาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะเหมือนหลากหลายราคาหลากหลายแพ็กเกจอะไรเงี้ยค่ะก็ลองศึกษาดูอยู่ว่าตรงนี้ก็เข้าใจเลยว่ามันเป็นเรื่องของกำลังทรัพย์ด้วยนะคะถ้าเกิดแบบคุณพ่อคุณแม่อยากจะมีแล้วคิดว่ามีความสุขแล้วก็กำลังเก็บเงินอยู่อะไรเงี้ยเราก็จะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
อ่ะตอนนี้อายุครรภ์กี่สัปดาห์แล้วครับ
คือตอนที่ทุกคนได้ดูเนี่ยค่ะก็ประมาณ18 สัปดาห์แล้วถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะท้องอยู่ประมาณ 38 ถึง 40 กำลังจะครึ่งทางแล้วนะคะคุณพ่อ
ท้องเริ่มใหญ่แล้วนะ18 สัปดาห์นะครับเราได้เห็น ซาวล่าสุดเนาะ
ใช่ค่ะ
ภาพของ PJ น้อยเป็นยังไงบ้างตอนนี้
เหมือนโตขึ้นเรื่อยๆในทุกๆครั้งที่เราไปอะไรเงี้ยเราก็เริ่มมีแบบนิ้วมือ
ครับ นิ้วมือเรียงกันแขนขาชัดเจนจมูกแหลมมาก
ใช่ ต้องบอกนะว่าคุณพ่อเนี่ยไม่ได้ทำศัลยกรรมจมูกนะอันนี้ก็จมูกธรรมชาตินะมันต้องได้เรามาบ้างแหละจมูกอะ
เออ คือ จริงๆจมูกไม่ได้ทำนะจริงๆผมทำแค่ตาอย่างเดียวนะ จมูกนี่คือจมูกปกตินะ
นี่
ดันได้นี่ได้
เราหวังว่าเราอยากได้ลูกจมูกโด่ง
วันนั้นที่ไปเราได้ยินเสียงหัวใจลูกที่มันแบบที่เขาโตขึ้นช่วงที่ได้ฟังเสียงหัวใจลูกแล้วแบบมัน
คุณพ่อเขาชอบฟังทุกครั้งเลยใช่ไหม
มันมีความสุขมันคือชีวิตอ่ะมันคือเสียงหัวใจมันคือหนึ่งชีวิต ถ้าคลอดออกมาผมคิดว่าผมน่าจะเป็นพ่อที่เห่อะมากแน่ๆเลยครับ
เห่อะแล้วช่วยเลี้ยงด้วยนะคะ ช่วยป้อนนมด้วยนะคะ
มาถึงช่วงเวลาสำคัญครับที่ทุกคนน่าจะรอคอยมั้ง
ซึ่งตอนนี้อายุครรภ์อะถ้าเกิดอัลตราซาวด์อะเห็นแล้ว
เห็นแล้ว
เห็นเพศแล้ว
แต่จริงๆแล้วเราทำ ICSI คือเรารู้อยู่แล้วแหละว่า
ได้เพศอะไร
ได้เพศอะไร
เพศไหนก็ได้เพราะเอาจริงๆแล้วอะเขาเกิดมาเขาจะเลือกเพศเขาเองนะสมัยนี้เรามันเปิดกว้างมากๆเลยอะค่ะคือ
มากๆจริง
มากๆจริงๆดังนั้นสรุปแล้ว มาเพศไหนเราก็รักนะคะเราก็พร้อมที่จะเลี้ยงพร้อมจะสนับสนุนพร้อมเป็นกำลังใจให้เขาในทุกๆเรื่อง
มาถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วครับทุกคนครับที่เราจะบอกว่า PJ น้อยของเราเนี่ยนะครับเป็น ลูกชายหรือลูกสาวใครจะเป็นคนพูด
ไปเถอะ โอ้ยหนูต้องเฉลยเหรอตอนที่ตัวเชื้อของคุณพ่ออ่ะพี่เวย์ต้องสวดมนต์บอกว่า ลูกคนไหนแข็งแรงให้วิ่งมาเลยนะแล้วตัวเนี้ยก็วิ่งผ่ามาเลยซึ่งตัวนี้ค่ะเขานำโครโมโซม
ได้ลูกสาวแน่นอนแอบแถวผู้ชาย
หญิงค่ะ
ผู้ชายครับ
ต้องเป็นลูกสาวค่ะ
ได้ลูกชาย
ผู้หญิงจู
ผู้ชายครับ
ใส่ว่าเป็นผู้หญิง
นำโครโมโซม Y มาดังนั้นเราได้
ลูกชายครับผมลูกชายลูกชาย ลูกชายครับ
และตัวนี้เขาวิ่งแรงมาเลยพี่บอยบอก
พ่อมันเป็นนักวิ่งไง นะครับสรุปแล้วนะครับคือเราได้ลูกชาย พีเจน้อยของเราคือลูกชายนะครับ
ไม่น่าเชื่อเนาะ
ครับ
ทุกคนบอกว่าลูกสาวแน่ๆเลยลูกสาวแน่ๆเลยลูกสาวแน่ๆเลยแต่ใครรู้ไหมเพื่อนอยู่ทั้งกลุ่มเลยนะ ไม่มีใครทายผู้หญิงเลย
เดาว่าผู้ชายเขาว่าครึ่งครึ่งเวลาคนไปเจอส่วนใหญ่นะที่เขาเจอเนี่ยก็จะบอกว่าอุ้ยต้องลูกสาวแน่เลยอ่ะเพราะว่าคุณแม่ดูสวยเปล่งปลั่งออร่า
วิปสกิน
เขาก็บอกว่าต้องลูกสาวแน่ๆเลยแล้วก็บอกว่าเนี่ยพี่พุทธอ่ะดูเป็นผู้ชายแบบขี้เล่นแล้วก็เห็นเวลาแบบอยู่กับน้องปีใหม่หุยต้องได้ลูกสาวแน่เลยแต่วันนี้ได้ลูกชายนะครับ โอเค เราสองคนขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ในทุกๆข้อความที่คอมเมนต์กันมาทั้งใน YouTube แล้วก็ Facebook ของ YerrTV เราได้อ่านกันทุกๆข้อความเลยนะครับ ซึ่งใครที่ตอนนี้กำลังพยายามอยู่นะครับ เราก็ขอเป็นอีกคู่หนึ่งนะครับที่ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ อย่าเพิ่งหมดความหวังนะครับ สู้ๆครับ
ใช่แล้วค่ะก็อยากที่จะขอขอบคุณ ทุกๆคนด้วยเหมือนกันนะคะ อย่างที่คุณพุทธบอกเลยว่าทุกคนเป็นกำลังใจดีๆ ให้กับเราโอเคเราได้กำลังใจจากคนรอบข้างที่รักเราเป็นครอบครัวเรา หรือเป็นพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงที่รู้จักเราสองคนเคยทำงานด้วยกันอยู่แล้ว แต่สำหรับกำลังใจจากคนที่เราไม่เคยรู้จักเลย หรือเราไม่เคยเจอหน้าเจอตากันเลย เจอผ่านกันแต่ผลงาน ได้ฟังเสียงได้ฟังอะไรจากทางทีวีหรือโซเชียลแบบนี้ แล้วเหมือนรักเราเป็นเห็นเราเป็นคนในครอบครัวลุ้นไปกับเรา มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีค่ากับเราสองคนมากๆนะคะ บางคนดีใจจนน้ำตาไหล บางคนดีใจจนกรี๊ดลั่นบ้าน บางคนสวดมนต์ให้เราขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราอะค่ะต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ในคลิปต่อๆไปเราก็จะอัปเดตให้ฟังกันอีกว่ากว่าที่พีเจน้อยจะคลอดออกมาเนี่ย หนูผ่านอะไรมาบ้างแพ้ท้องหนักแค่ไหน
เขาบอกว่าคนท้องมักจะอยากกินอะไรที่
แปลกๆเหรอ
แปลกๆหรือที่ตัวเองแบบร้อยวันพันปีคือไม่กินนะ พอท้องปุ๊บแล้วก็มีความรู้สึกอยากกินขึ้นมานะครับ ฝากติดตามใน EP ต่อไปแล้วกันนะครับ ส่วน EP นี้นะครับก็จากฝันก็กลายเป็นมากกว่าฝันนะครับ ตอนนี้เป็นความจริงแล้วนะครับ นี่คือภาคต่อของฝันเฟื่อง ตอนนี้คุณรัตวีแล้วก็คุณมนทิลานะครับ จากฉากที่นั่งจบกันอยู่ที่สนามหญ้าที่สวนผึ้งตอนนี้ก็มา
เปลี่ยนชื่อนิดนึงเป็นคุณพุทธิชัยกับคุณรัตยานะคะแล้วก็ดำเนินชีวิตจริงกันต่อไปนะคะอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเหมือนในละครหรือพระเอกนางเอกในละคร แต่ว่าก็มีความสุขในทุกๆวัน
จากฝัน ก็กลายเป็นมากกว่าฝัน ฝันกลายเป็นจริงขึ้นมา เมื่อในเวลานี้มีเธอทั้งคน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ไปก่อนนะ
บ๊ายบายค่ะ รักพีเจน้อยด้วยนะ
อะไรนะพีเจน้อยอยู่ตรงนี้ คุณแม่ยืนนิดนึง โชว์พุงหน่อย
นี่
โอ้ย บายบาย
อ้วนแล้วอ่ะทุกคน
ผู้หญิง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  ไม่เอาไปไหน ก็เฉลยดิ
รำคาญมากเลยทุกคน และเพศที่ได้คือ
ตามตามตาม
เอาผู้ชายเหรอ ผู้ชายเหรอ จะหญิงหรือชายเป้ก็รัก
บอกแล้วว่าที่หน้าใสคือลิปสกินค่ะ เป็นการเฉลยแบบงานเล็กๆนะ แต่เสียงเหมือนมีคนประมาณ 20 คนอยู่ในบ้านหลัง
เสียง
ปวดหัวแทนพีเจน้อยมากตอนนี้